สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเช่นกันค่ะหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนค่ะและที่สำคัญใครอยาก add ไลน์ดูดวง add ได้เลยนะคะเหลืออีกไม่กี่ท่านแล้วนะคะทุกคนมาค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งความสุขนั่นเองทุกๆวันทำตัวให้มีความสุขเราตั้งชื่อ random ว่าดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติตามมาหาคุณจนเจอแล้วณในเวลานี้เขามาเพื่อบอกอะไรกับคุณคะดวงจิตดวงเก่าดวงเดิมของคุณจากอดีตชาติตามมาหาคุณจนเจอณในเวลานี้เขามาตามหาคุณเพื่อสิ่งใดเพื่อบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะนี่คือพลังงานของคุณพลังงานดวงจิตดวงเก่าของเดิมของคุณจากอดีตชาติที่ตามหาคุณจนเจอในเวลานี้และเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะมาค่ะตอนนี้เวลานี้พลังดวงจิตดวงเก่าดวงเดิมของคุณที่ตามหาคุณจนเจอนะในเวลานี้เขาอยากบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ คุณกำลังคุณกำลังยมใช่ไหมเขาตามหาคุณโน่นนามเขารู้ว่าคุณโดดเดี่ยวคุณหาหนทางออกในชีวิตไม่ได้นับแต่นี้คุณจะมีเขาเคียงข้างกายเสมอไม่ว่าคุณจะนอนคุณจะทำอะไรดวงจิตดวงเก่าของเดิมตั้งแต่อดีตชาติเขาตามหาคุณจนเจอแล้วเพราะว่าเขาจะมาช่วยคุณปลดล็อกสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตคุณและพลังงานดีๆคุณจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตพลังงานไม่ดีการที่คุณได้โดดเดี่ยวได้เจอเหตุสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างณขณะนี้อย่าลืมว่าแม้ว่าคุณจะเจอนะคะการสถานการณ์ที่ทำให้คุณอยู่คนเดียวมันเหมือนว่าคุณได้ฝึกกระบี่ในชีวิตคุณให้คุณมีความแข็งแกร่งให้มีความเข้มแข็งคุณได้เจอวัคซีนที่ดีและวัคซีนนี้จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จถ้าคุณไม่เจอเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณเสียอกเสียใจให้คุณได้เรียนรู้แบบนี้แล้วคุณนะคะแล้วดวงจิตดวงเก่าดวงนี้จะมาช่วยเหลือคุณได้อย่างไรเล่านั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เวลานี้ The Magician คุณกำลังมีพลังงานดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่าง คุณเป็นเหมือนสนามแม่เหล็กแห่งการดึงดูดความสำเร็จนั่นเอง ความพ่ายแพ้กำลังจะหลุดออกไปจากคุณ ถามว่าความพ่ายแพ้ห้าดาบเนี่ยไม่ใช่พ่ายแพ้แต่เป็นการสู้อยู่คนเดียวสู้ทุกหนทาง แม้ว่าหนทางนั้นมันจะมืดสนิทในชีวิตคุณก็ตาม แต่ตอนนี้เวลานี้ให้คุณเตรียมรับโอกาสดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณได้เลยค่ะ แล้วนะคะ พลังดวงจิตดวงเก่าของคุณณปัจจุบันนี้ที่เขามาบอกคุณเขามองเห็นตัวตนของคุณณในเวลานี้เป็นอย่างไร ทำไมเขาต้องตามมาหาคุณณภพปัจจุบันณในเวลานี้ค่ะ มาค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ หากคุณนี่คือ Knight นะคะ Knight of Pentacles ตอนนี้เวลานี้คุณกำลังจะนำเงินไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือไม่คะ แล้วคุณมีความกังวลหรือบางคนเอาเงินไปลงทุนไปแล้ว บางคนนะคะ ได้นำเงินไปลงทุนไปแล้ว แล้วก็เกิดข้อผิดพลาดในการลงทุน คุณก็เสียอกเสียใจโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือบทเรียน ซึ่งบทเรียนนี้คุณจะต้องเรียนเอง ไม่มีตำราไหนสอนคุณ จะมีแค่ตำราชีวิต ไม่มีการ take course แต่คุณจะต้องเสีย take course คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ราคาแพงสำหรับชีวิตคุณนั่นเองนะคะ ไม่มีค่าเทอม ห้าหมื่น หกหมื่น แน่นอน แต่จะเป็นค่าเทอมตลอดชีวิตของคุณตราบใดที่คุณยังต้องมีลมหายใจอยู่นั่นเอง แต่ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณยังไม่ได้เอาเงินไปลงทุน คุณกำลังคิดใคร่ครวญว่าคุณควรจะนำเอาเงินไปลงทุนดีไหมนั่นเองนะคะ นี่คือความหมายสิ่งที่ตัวตนของคุณกำลังคิดอยู่ใช่หรือไม่คะนะคะ ถ้าคุณคิดดีนะคะ มันเป็นประโยชน์กับคุณ คุณก็ลองทำดู แต่เรายังไม่รู้ เพราะว่าไพ่มันยังไม่เกิดนั่นเองนะคะ ทุกคนคะ ไพ่มันยังไม่ตอบ แต่คุณสามารถ คุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วค่ะ เป็นนักเก็งกำไร แต่ถ้าคุณจะเอาไปเสี่ยงในการเทรดบางสิ่งบางอย่าง ไปเสี่ยงโชคหรืออะไรก็ตามแต่คุณก็เอาไปเสี่ยงโชคได้เลยค่ะ เพราะคุณเป็นนักเก็งกำไรอยู่แล้ว เพราะมันขึ้น Knight of Pentacles นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 Knight นี่คือ Knight Knight of Pentacles แล้วก็ Knight of Swords นี่คืออัศวิน อัศวินถือเหรียญ และก็อัศวินถือดาบ ถ้าคุณมั่นใจนะคะ ถ้าคุณมั่นใจคุณเป็นคนฉลาดอยู่แล้วค่ะ คุณเป็นคนฉลาด คุณไม่ให้ใครมาหลอกคุณได้ ถ้าคุณจะลงทุนบางสิ่งบางอย่าง คุณลงทุนได้เลยค่ะนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องมีความรอบคอบ ระมัดระวังเรื่องเอกสารบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะว่าในอัศวินถือดาบเนี่ยเป็นคนที่เก่งมีความรอบคอบ มีความทะเยอทะยาน แต่มันก็จะความรอบคอบของคุณด้วยความที่ คิดเร็วทำเร็วมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่างในเรื่องเอกสารก็ได้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่ดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติที่ตามมาหาคุณเขามองคุณณตอนนี้เวลานี้เป็นอย่างไรคะ Oh my god Chariot นะคะ เดินทางก้าวไปสู่เป้าหมายนะคะ ถ้าคุณเป็นคุณแม่คุณก็มีลูกคอย ลูกของคุณหรือคุณนี่แหละสองคนจะต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน หรือนะคะ จะมีคนมาชักชวนให้คุณไปทำโปรเจกต์อะไรก็ตามแต่ให้คุณคิดทบทวนให้ดู ให้มองที่เป้าหมาย อย่ามองที่ข้างทางเท่านั้นพอค่ะ แล้วนี่คือการเดินทางนะคะ การเดินทางของคุณ คุณจะมีคู่คิดคู่ใคร่คู่เสน่หาบางคนนะคะ อาจจะเป็นครอบครัวของคุณก็ได้ คุณตั้งความหวังให้ลูกคุณอยากให้ลูกคุณประสบความสำเร็จ ลูกคุณก็จะเดินไปตามเส้นทางของคุณนั่นเองนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังให้รอบคอบต่อค่ะ โอ้ The Tower นะคะ The Tower ค่ะทุกคนนะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้ ถ้าโฟกัสที่เป้าหมายแล้วมันเจออุปสรรคเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่ให้คุณกลับมาแก้ไขเมื่อแผน A มันไม่สำเร็จไม่เป็นไร เรายังมีแผน B แผน C นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ดูคลิปนี้แล้วมันขึ้น The Tower ถ้าโดนปฏิเสธมาแต่คุณโฟกัสที่เป้าหมายการเดินทางแล้ว แต่มันมีอุปสรรคปัญหาก็บอกว่าไม่เป็นไร นั่นเองไพ่นี้ออกมาเตือนคุณ คุณอาจจะเจอปัญหาที่คุณเอาเงินไปลงทุนแล้วแหละค่ะนะคะ เพราะมันขึ้นห้าดาบ แล้วมันขึ้น Tower นะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่ลงทุนนะคะ เงินส่วนนี้มันเป็นเงินที่ คุณต้องมีความรอบคอบอะค่ะนะคะ เพราะตอนนี้ดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติตามมาเพื่อมาบอกคุณว่าแต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว ก็ให้ขอให้คุณล้มแล้วลุกขึ้นมาให้เร็วโฟกัสที่เป้าหมาย แต่ถ้ายังไม่เกิด คุณก็ใคร่ควรอย่าเพิ่งเอาเงินตัวนี้ไปลงทุนนั่นเองค่ะต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ มีโอกาสให้คุณได้เห็นช่องทางใหม่ๆ ถ้ามันเกิดสถานการณ์ให้ ถ้ามันเกิดสถานการณ์กับคุณแล้ว ให้คุณโฟกัสหาช่องทางใหม่ๆให้กับตัวเอง นี่คือ Page of Pentacles นั่นเองนะคะ คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย โอกาสก้าวหน้าของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณนั่นเอง เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงจิตดวงเก่าจากอดีตชาติตามมาหาคุณณตอนนี้ เพื่อที่จะมากระซิบบอกคุณว่าคุณอย่าอ่อมคุณอย่ายมนะ อะไรที่มันสูญเสียไปแล้วก็ไม่เป็นไรนั่นเอง ให้โฟกัสที่เป้าหมายอนาคตข้างหน้า แล้วมองหาเส้นทางใหม่ๆ ทางด้านการเงินใหม่ๆสำหรับ นะคะ ชีวิตคุณนะคะ ธุรกิจการงานที่จะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ คุณมีความสามารถอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เวลานี้นะคะ ดวงจิตนะคะ ดวงเก่าที่ตามมาจากอดีตชาติ เขาอยากบอกอะไรคุณคะ ณ ตอนนี้เลยค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ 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 The Sun นะคะ ถ้าถ้าคุณเจอ The Tower นะคะ เจอปัญหาให้ลุกขึ้นให้เร็ว แล้วคุณจะเจอเส้นชัยในชีวิตภายในปีนี้ ล้มแล้วลุกให้เร็วนะคะ ทุกคนค่ะ การเงินอะไรมันสูญเสียไปแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ มันผิดพลาดได้ แม้แต่นะคะ นักเล่นหุ้น หรือว่านะคะ คนที่เป็นเจ้าสัวธุรกิจเขาทำมา ใช่ว่าธุรกิจเขาจะประสบความสำเร็จทุกธุรกิจ แต่ให้คุณลุกให้เร็ว นี่คือ The Sun ชีวิตใหม่แต่ตอนนี้เวลานี้ เดือนกันยายนนี้ คุณจะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำพาความรุ่งโรจน์เข้ามาสู่ในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เตรียมเข้าเข้าสู่ความรุ่งโรจน์ในชีวิต The Tower นี้คุณอาจจะมีธุรกิจการงานที่คุณเคยลงทุนไปแล้ว แล้วมันเกิดประสบปัญหาล้มละลาย หรือว่าเป็นเพราะเศรษฐกิจอะไรก็ตามแต่เหมือนชีวิตของคุณได้ฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เวลานี้ The Sun ชีวิตของคุณกำลังจะก้าวสู่ความรุ่งโรจน์หลังจากวันที่เก้าเดือนเก้านั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้แหละค่ะทุกคนคะนะคะ ค่ำคืนนี้หลังจากค่ำคืนนี้ไป นับแต่นี้ไปชีวิตของคุณจะมีแต่สิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้ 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 นี่คืออะไรคะนะคะ นี่คือความสุขของคุณ ฝันร้ายของคุณได้จบแล้ว อันนี้อาจจะเนิ่นนานแล้วก็ได้ หรือก็หรือว่าเพิ่งเปิดขึ้น หรือมันยังเป็นแผลเป็นสำหรับคุณอยู่ก็ได้นั่นเองนะคะ แต่คุณให้เชื่อได้ว่าภายในเดือนกันยายนนี้ หรือไตร หรือไตรมาสนี้นะคะ หรือช่วงเดือนนี้ ตั้งแต่เดือนกันยายนไปว่าหลังจากวันที่เก้าเดือนเก้าชีวิตของคุณเห็นไหมคะ นี่คือ Nine of the Cup การเงินของคุณจะมีความโดดเด่น คุณจะมีรายได้ รายได้ครั้งนี้เกิดจากรายได้ค่านายหน้า ค่าคอมมิชชั่น ค่าโฆษณา ค่าอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่เกี่ยวข้องกับเงินเดือน จะเป็นเงินก้อนใหญ่ บางคนจะขายอสังหาริมทรัพย์ หรือได้ค่าคอมมิชชั่นค่าได้ค่าส่วนต่างต่างๆ นั่นเองหลังจากวันที่เก้าไปชีวิตของคุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ คุณเตรียมรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เงินก้อนใหญ่นี้ขึ้นอยู่กับวาสนาแต่ละคนนะคะ แต่เก้าเหรียญนี่คือก้อนใหญ่เลยนะคะ ทุกคน แต่ไม่ใช่รายได้เท่านั้นเองค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้ ดวงจิตดวงเก่าของคุณมาจากที่เดินทางมาจากอดีตต้องการบอกอะไรกับคุณอีกคะนะคะ นี่คือดวงจิตดวงเก่าจากอดีตชาติที่เวลานี้เขาตามมาหาคุณจนเจอมาเพื่อบอกคุณให้คุณได้รับรู้สิ่งนี้นั่นเอง โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะเป้าหมายของคุณนะคะ คุณจะมีเงินมีทอง เป้าหมายให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย อย่าโฟกัสระหว่างทางและอย่าโฟกัสสิ่งที่สูญเสียไปแล้ว อะไรที่มันสูญเสียไปแล้ว เหมือนเราทำแก้วแตก เมื่อเราทำแก้วแตก เราอยากหยิบแก้วนั้นขึ้นมาใช้ มันจะใช้ได้ไหมคะ เราเทน้ำเข้าไปเท่าไหร่ น้ำมันก็รั่วอยู่ดี เพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัสข้างหน้าก็พอแล้ว แล้วนี่คือสามถ้วย คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง บางคนจะได้ไปงานแต่งงานนะคะ เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมายความสำเร็จมันก็จะมาเร็วขึ้นนั่นเอง ช้าๆ ได้ผาเล่มงามนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ <laughs> นี่คือสิ่งที่คุณจะได้สามถ้วยนั่นเองนะคะทุกคน มาค่ะ ตอนนี้เวลานี้สิ่งที่คุณบางคนจะได้ไปงานแต่งงานนะคะ ตอนนี้เวลานี้คุณจะได้รับสิ่งใดอีกคะ สิ่งที่ดวงจิตดวงเก่านะคะ ที่ตามคุณมาจากอดีตชาติมาเพื่อบอกคุณให้คุณได้เตรียมรู้ ให้คุณได้เรียนรู้ ให้คุณได้เตรียมรับนะคะ การเฉลิมฉลองเงินทอง คุณเตรียมตัวชัยโยโห่ร้องกับเงินก้อนใหญ่ครั้งนี้ได้เลยค่ะ ต่อค่ะ The Death Oh my god ขอบคุณค่ะ The Death หมายความว่าอย่างไร มันจบแล้วค่ะ บางคนจะได้ย้ายถิ่นฐาน บางคนจะได้ย้ายถิ่นฐาน คุณเห็นได้ไหมคะ The Tower แล้วก็ The Death มาตรงนี้ การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี และนี่คือดวงจิตดวงเก่าจากอดีตชาติของคุณมาส่งตรงถึงคุณให้คุณได้บอกว่า ให้คุณได้รู้ว่าเขาเดินทางมาบอกคุณนะ ดวงจิตพวกนี้นะคะ ดวงจิตของคุณนะคะ จากอดีตภพชาติ จากอดีตชาติเดินทางมาบอกคุณว่า มันถึงเวลาแล้วนะ ที่ดวงชะตาของคุณจะเปิดเห็นไหมคะ เดินทางมาหาคุณเลย มาบอกคุณโดยตรงเขาตามหาคุณจนเจอนั่นเองนะคะ แล้วเตรียมตัวรับสิ่งไหนอีกคะ นี่คือพลังงานนะคะ ดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติ ที่ตามหาคุณจนเจอ และตอนนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนค่ะ ถ้าคุณไม่โยกย้ายในเรื่องการงาน คุณอาจจะได้มีการย้ายถิ่นฐานที่อยู่อาศัยนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะสาธุ สาธุ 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 เตรียมตัว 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 คุณจะได้รับโลกใบใหม่ นี่คือโลกใบใหม่ นี่คือ The World ค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ตอนนี้เวลานี้ตั้งแต่เดือนกันยายนไป ชีวิตของคุณจะมีแต่ดีขึ้น ดีขึ้น และดีขึ้นนั่นเอง เพราะดวงจิตดวงนี้ ดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติ มาตามหาคุณจนเจอ มาเพื่อคอยปกป้องคุ้มครองคุณ คุณจะมีแต่ความรุ่งโรจน์ในชีวิต ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่สมรสแล้วแต่งงานแล้ว หรือว่าคนไม่มีคู่ก็ตาม เตรียมเจอโลกใบใหม่ โลกแห่งความเจริญรุ่งเรืองในปี สองห้าหกแปด ตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ นี่คือ นะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้ สิ่งดีๆจะเริ่มต้นขึ้นกับคุณ คุณเซฟคลิปนี้ไว้เลยค่ะ เราบอกเลยว่าคุณจะได้คุณจะได้เป็นเจ้าของคลิปนี้ก็ต่อเมื่อคุณเซฟคลิปนี้แล้วจำคลิปนี้ไว้นะคะ หรือว่าถ้าไม่คุณไม่เซฟนะ คุณก็กลับมาดูบ่อยๆ แล้วสิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับขึ้นกับคุณ มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในเร็ววันนี้ หรือบางคนจะเกิดขึ้นเร็ว แต่มันจะเกิดขึ้นเป็นทีละ step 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 เพราะ The Sun ขึ้นแล้ว แล้วก็ The World คุณคิดว่าปาฏิหาริย์ไหมคะ The Sun ขึ้นตรงนี้แล้ว The World การเงินการทองของคุณก็จะประสบความสำเร็จจะหลั่งไหลเข้ามานั่นเองค่ะต่อค่ะ มันจบแล้วค่ะ นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง อุปสรรคปัญหาไม่จบได้ไงคะ ขึ้น The Sun คุณอยากมีชีวิตที่รุ่งโรจน์มันจบแล้ว และนี่เป็นการตอกย้ำว่าภายในเดือนกันยายนนี้บางคนเพิ่งจะจบมาหมาดๆ อุปสรรคปัญหาของคุณให้คุณลุกให้เร็ว บางคนมีโรคภัยไข้เจ็บก็ไปหาหมอไปรักษาให้ให้เสร็จนะคะทุกคนค่ะ แล้วคุณจะได้ชีวิตใหม่นะคะ บางคนเพิ่งเป็นแผลสดร้อนๆเลยค่ะนะคะ อุปสรรคปัญหาครั้งนี้ โรคภัยไข้เจ็บ หรือสิ่งอะไรที่มันทำให้คุณจิตใจของคุณอ่อนโยนปล่อยวางค่ะ ความรุ่งโรจน์เข้ามาในชีวิตคุณแล้ว นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร คุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือ Six of Cups ความสุขที่คุณจะได้รับไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชาย คุณอยากมีความสุขอีกครั้งใช่ไหม คุณอยากปลดปลดล็อกความทุกข์ สิ่งที่คุณเจออยู่นะตอนนี้ นี่คือดวงจิตดวงเก่าของคุณ จากอดีตชาติมาบอกคุณว่า คุณเตรียมตัวรับความสุขโคตรมีความสุขในชีวิตเลยค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคู่หรือว่าเป็นคนโสด แต่ถ้าคนโสดคุณจะเจอรักต่างวัย คุณเคยหย่าร้างมาแล้ว คุณจะมีคนเข้ามาแอบชอบพอคุณ แอบมาเสน่หาคุณเป็นรักต่างวัยนั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ แล้วถ้าคุณอยากได้เงิน จะมีคนเอาเงินมาให้คุณ มีลูกหนี้เอาเงินมาให้คุณก้อนหนึ่ง จะมีถ้าคุณมีหนี้คุณจะได้เงินก้อนหนึ่งแล้วไปชำระหนี้คนอื่น นั่นเองนะคะ นี่คือ Six of Cups พลังงานนะคะ ดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตมาเพื่อช่วยเหลือคุณมาบอกว่าบุญของคุณ คุณมีบุญนะ ไม่ใช่คุณไม่มีบุญ เพราะถ้าคุณไม่มีบุญ ดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติ จะไม่มาบอกคุณจะไม่มาสื่อกับคุณได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณนับจากนี้นะคะ เมื่อคุณมีเงินแล้ว คุณอาจจะได้เงินจากการขายที่ขายทาง หรือว่าได้เงินจากรายได้ค่านายหน้า หรืออะไรก็ตาม ให้คุณรู้จักเก็บรู้จักออม อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย จงรักตัวเอง ปลูกต้นเงินปลูกต้นทองคุณเห็นไหมนะคะ อย่าให้ใครล่วงรู้ว่าคุณมีเงิน ยิ่งถ้าคนรู้ญาติของคุณหรืออะไรต่างๆรู้ เงินของคุณก็จะสูญหายไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เงินไม่เข้าใครออกใคร แม้แต่กับพี่กับน้องนั่นเอง คุณก็เห็นโลกโซเชียลหลายๆอันใช่ไหมคะ ที่บอกว่านู่นนี่นั่น เพราะฉะนั้นคุณก็เห็นบทเรียนในโลกโซเชียลแล้วนะคะเราไม่ได้บอกให้คุณเป็นคนขี้เหนียวนะคะ แต่ว่าให้คุณรักตัวเองและรักครอบครัวของตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ถ้าคุณไม่รู้จักเก็บรู้จักออม คุณจะขาดแคลน The Death ปัญหาเห็นไหมคะ โอ้โห The Tower หรือ The Death ปัญหาความขาดแคลน ตอนนี้อุปสรรคปัญหาความขาดแคลนคุณก็มี คุณเคย คุณเคยมีแล้วนะคะ มันกำลังจะจบลงค่ะ ปัญหาความขาดแคลน คุณเห็น The Tower The Death โอ้ ตอบโจทย์มากทุกคน ทุกคน นี่ค่ะนะคะ ต่อไปนี้ด้วยคุณมีภาระหน้าที่ต้องรับผิดชอบ คุณจะไม่ปล่อยให้ไม่ถึงกับขาดแคลนนะคะ แต่ว่าคุณไม่มีเงินเก็บนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วตอนนี้เวลานี้จะเกิดสิ่งใดขึ้นกับคุณคะนะคะ ถ้าคุณไม่รู้จักเก็บจักออม หรือว่าตอนนี้เวลานี้คุณเจอปัญหาแบบหนักหน่วง The Tower แล้วมันกำลังจะสิ้นสุด คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ เงินคุณจะมีเงินเก็บ คุณภาวนาให้มีเงินเก็บ เดี๋ยวเงินเก็บจะเข้ามาหาคุณค่ะ ถ้าตอนนี้เวลานี้คุณไม่มีเงินเก็บนะคะ ให้คุณมีสติให้ดีนั่นเอง เพราะตอนนี้เวลานี้ดวงจิตดวงเก่านะคะ จากอดีตชาติของคุณมาเพื่อช่วยเหลือคุณมาบอกให้คุณเตรียมรับแต่สิ่งใหม่ๆ อะไรที่มันเป็น toxic ทำให้คุณอ่อม ทำให้คุณยม ปัดทิ้งออกไปอย่าให้ยายแหลมเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Oh my god Oh my god สาธุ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 ขอบคุณค่ะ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 ขอบ ขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือสิบเหรียญคุณเห็นไหมคะ นะคะช่วงเวลานี้คุณอาจจะขาดแคลนแต่อีกไม่นานนะคะคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยมากที่สุดการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ The Tower มันจบก็จริงเดือนไม่เกินเดือนตุลาคมค่ะชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนไปเดือนกันยามันจะดีขึ้นดีขึ้นเพราะมันขึ้น The Sun และก็ The World แล้วนี่คือความสุขเส้นทางใหม่ๆเส้นทางทางด้านการเงินของคุณคุณจะมองเห็นเส้นทางทางด้านการเงินใหม่ๆของคุณนี่คือสิบเหรียญ ครอบครัวของคุณคุณปรารถนาจะให้ครอบครัวของคุณมีความสุขใช่ไหมคะคุณเตรียมตัวจัดงานเรื่องเริงสังสรรค์บ้านคุณฉลองบ้านใหม่ฉลองคฤหาสน์ใหม่คุณอยากมีบ้านใหม่อยากมีคฤหาสน์ใหม่ บ้านคุณจะได้มีการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่เกิดขึ้นนะคะนี่คือความสุขในชีวิตคุณครอบครัวคุณก็จะได้บางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงานนะคะงานแต่งงานนี้เป็นงานแต่งงานระดับมหาเศรษฐีนั่นเองค่ะ Congratulation ล่วงหน้านะคะเราบอกเลยหลังจากนี้หลังจากวันที่หลังจากค่ำคืนนี้ไปชีวิตของคุณจะมีแต่ความสุขนั่นเองนะคะปล่อยวางได้ปล่อยวางนะคะอันไหนที่เรายึดติดที่ทำให้เราอ่อมเรายมอะแสดงว่าตรงนั้นมันไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมกับเราเท่านั้นเองค่ะต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณไม่มีใครให้คุณรักตัวเองนะคะนี่คือ The Lover นะคะ The Lover ชีวิตครอบครัวของคุณก็จะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตให้คุณโฟกัสในเรื่องที่มีความสุขนะคะแล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณนะคะแต่ถ้าใครอยากมีแฟนคุณจะมีแฟนจะเจอเนื้อคู่ที่ใช่ตั้งแต่เดือนกันยาวันที่เก้าไปนับไปเลยกันยาตุลาพฤศจิกา ธันวาสี่เดือนนี้เตรียมตัวนะคะโชคลาภเงินทองจะเข้ามา Lucky in Love and Lucky in Game เป็นไตรมาสสุดท้ายที่มีแต่ความเฟื่องฟูนี่แหละค่ะปีหกแปดของคุณนะคะกำลังจะนำพาให้คุณเจอแต่ความรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต Lucky in Love and Lucky in Game นั่นเองต่อค่ะ Oh my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Oh my god สาธุสาธุสาธุนี่คืออะไรคะนี่คืออะไรนี่คืออะไรนี่คือดวงจิตดวงเก่าของคุณนะสิคะดวงจิตของเก่าของคุณถ้าคุณเป็นผู้ชายธุรกิจการงานของคุณมีความเฟื่องฟูไม่ว่าคุณจะหยิบอะไรก็เป็นเงินเป็นทองถ้าคุณธุรกิจทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือว่าทำธุรกิจอะไรที่คุณวางแผนไว้ณช่วงเวลานี้ให้คุณได้ลงมือทำคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย The Emperor ไม่รวยได้ไงคะมากกว่าราชาสีราชามารวมกันเป็น The Emperor การเดินทางบางคน นะคะ บางคนคุณจะเจอเนื้อคู่ เป็นคู่ที่มั่งคั่งร่ำรวย นะคะ เป็นคนชาวต่างชาติ เป็นเจ้าของธุรกิจนั่นเอง ถ้าใครยังไม่มีคู่นะ คู่คุณจะนำพาให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณจะเจอผู้ชายเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย แต่ถ้าคุณที่มีคู่อยู่แล้ว สามีของคุณธุรกิจสามีของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูนั่นเอง โลกใบใหม่ของคุณได้เปิดออกแล้ว ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ โอ้ my god โอ้ my god สาธุขอบคุณค่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สาธุ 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 ขอบคุณค่ะขอบ แม่หมออยาก แม่หมออยากรับคลิปนี้จังเลยค่ะทุกคน แม่หมออยากรับคลิปนี้ อยากน้อมรับคลิปนี้จังเลยค่ะทุกคน ประตู ประตูโลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว High Priestess อยู่กับตัวเองให้เป็น คุณเหมาะสมและคู่ควร แล้วที่จะได้เจอคลิปนี้ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นผู้หญิงที่สวยมีออร่านะคะ คุณมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ภายในใจคุณ คุณเป็นคนที่เข้าใจ support คนอื่นที่อยู่รอบข้าง คุณเป็นคนใจดี ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่ก็ตาม หน้าตาของคุณจะสวยจะพาว ปกติคุณก็เป็นคนสวยอยู่แล้ว เป็นคน sex appeal อยู่แล้ว ตอนนี้เวลานี้ประตูแห่งความสำเร็จเปิดแล้ว แล้วนี่คืออะไรคะ ดวงจิตดวงเก่าของคุณตามหาคุณจนเจอ เห็นไหมคะ นี่คือดวงจิตของคุณ ของคุณผู้ชาย ดวงจิตดวงเก่าของคุณผู้ชาย แล้วดวงจิตดวงเก่าของคุณผู้หญิงตามหาคุณจนเจอ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับความสุขครั้งใหม่ ถ้าเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะมีผู้ชายเข้ามาอุปถัมภ์คุณนะคะ เป็นผู้ชายต่างชาติหรือว่าเป็นผู้ชายที่มีฐานะมั่นคงร่ำรวย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่ หรือว่าผ่านการมีคู่มาแล้ว ชีวิตของคุณจะมีแต่ความฟั่งเฟื่องฟู เพราะนี่คือดวงจิตดวงเก่าของคุณจากอดีตชาติ มาคอยคุ้มครองคุณตามหาคุณจนเจอ ให้คุณเรียนรู้อยู่กับตัวเองเท่านั้นพอค่ะ นี่คือความมั่งคั่งร่ำรวย โอ้โห โคตรดีเลยอ่ะทุกคน โอ้ยตื่นเต้นนะคะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือประตูบานใหม่ของคุณได้เปิดออกแล้วนะคะ ดวงจิตดวงเก่าจากอดีตชาติได้เจอกับคุณแล้ว เขาก็ดีใจที่ได้เจอกับคุณ เพราะตอนนี้เวลานี้ความสุขของคุณกำลังจะเบ่งบานจนถึงเดือนธันวาคมนั่นเองต่อค่ะ Four of Cups บางสิ่งบางอย่างนะคะ มันอาจจะไม่ทันใจคุณนะ บางคนทันเลยค่ะ บางคนภายในสี่เดือนนี้ แต่บางคนอาจจะไม่ใช่สี่เดือน อาจจะเป็นแค่หนึ่งเดือน ภายในระยะหนึ่งเดือนนี้ให้คุณอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ อย่าออมอย่ายมนั่นเอง บางสิ่งบางอย่างเข้ามาเพื่อมาทดสอบใจคุณ เข้ามาทดสอบพลังงานตัวคุณว่าคุณ control ควบคุมตัวของคุณเองได้หรือไม่นั่นเองนะคะ แล้วไงคะ สี่ถ้วยยังมีหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนี้อาจจะมาเร็วกว่าสามถ้วยก็ได้นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 หน้าที่การงานของคุณนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณเป็นคนสวยมาก นะคะ คุณเป็นคนที่ชอบทำงาน ยิ่งคุณได้ทำงานสิ่งที่คุณรักนะ คุณจะมีความสุข คุณเป็นคนที่ alert อยู่ตลอดเวลา มีความสุขอยู่ตลอดเวลา เป็นคนที่คุณจะมีการเข้าสังคมมากขึ้น สังคมนี้เป็นสังคมโลกใหม่ๆของคุณนั่นเอง ความสุขของคุณกำลังจะหลั่งไหลเข้ามา และที่สำคัญคุณจะได้มีโอกาสพบปะผู้คนมากหน้าหลายตา ไม่ซ้ำหน้ากันนะคะ ธุรกิจการงานจะนำพาให้คุณได้ไปเจอคนนู้นคนนี้ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วคุณก็เป็นที่รัก ที่รักในองค์กรของคุณ คุณเตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเงินทองโลกใบใหม่ของคุณได้เปิดแล้ว The Sun The World นะคะ แล้วก็สิบเหรียญ แล้วก็ The Emperor แล้วก็ The High Priestess นะคะ แล้วก็ราชินีถือไม้เท้า The Lover ความสุขความมั่งคั่งร่ำรวย The Death The Death และ The Tower ห้าเหรียญมันจบได้แล้วค่ะ นับตั้งแต่วันนี้ที่คุณมาดูค่ำคืนนี้ หลังจากนี้ไป สี่ เดือนนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเรื่อยๆ คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่เป็นมหาเศรษฐีความขาดแคลนจะหลุดออกไปจากชีวิตคุณนั่นเองนะคะ เพราะดวงจิตดวงเก่าจากอดีตชาติตามหาคุณเจอ และมาบอกให้คุณได้ลุกขึ้นได้แล้วนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ำคืนนี้นะคะ แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ